สวัสดีครับทุกคนคลิปนี้นะครับจะเป็นคลิปที่จะมาให้คำแนะนำนะฮะสำหรับคนที่ เริ่มอัปเกรด CEO ใหม่นะครับคือจะมีคำถามเข้ามาว่าหลังจากที่อัปเกรด CEO แล้วจะต้องทำอะไรยังไงบ้างนะครับในคลิปนี้ผมจะมาอธิบายสั้นๆ 3 หัวข้อนะครับไปดูกันเลยนะครับ ครับในคลิปนี้นะครับผมจะมาแนะนำนะฮะเมื่อเป็น CEO แล้วจะต้องทำอะไรบ้างนะครับจะทำงานเลยไหมนะครับถ้าจะทำงานจะต้องทำอย่างไรไปเอาข้อมูลสินค้าจากที่ไหนนะครับอะไรพวกนี้นะฮะถามเข้ามากันเยอะมาก วันนี้นะครับคลิปนี้ผมจะแนะนำว่าอย่าเพิ่งไปทำการโพสต์ขายใดๆทั้งสิ้นนะครับถ้าเกิดคุณยังไม่ได้ทำ3ข้อนี้ให้ครบนะครับข้อแรกนะครับก็คือว่า ฟังแผนธุรกิจให้เข้าใจนะครับ ทำไมต้องบอกอย่างนี้ เพราะว่านะครับบางคนเนี่ยนะครับยังไม่เข้าใจแผนตัวนี้เลยด้วยซ้ำนะครับ นี่คือแผนรายได้3ช่องทางของธุรกิจของเรานะครับ Droprich นะครับว่าการเป็นลูกค้านะครับ คือเป็นยังไงนะครับเป็นเซลแมนเป็นยังไงแล้วก็กระบวนการเป็น CEO นั้นมีรายได้อะไรยังไงบ้างนะครับ รายได้ 50% เป็นยังไงนะครับทำไมต้องมีลิงก์นะครับมีลิงก์แล้วเอาลิงก์ไปทำอะไรนะครับ หรือว่าจะเข้าไปเอาลิงก์ที่ตรงไหนนะครับตัวนี้เนี่ยครับคือคุณจะต้องทำความเข้าใจกับ step นี้ให้เข้าใจก่อนนะครับก่อนที่จะไปโพสต์จะต้องโพสต์ยังไงขายจะต้องขายยังไงข้อมูลสินค้ามีอะไรแบบไหนบ้างนะครับนี่คือกระบวนการขั้นแรกนะครับ ความแตกต่างนะครับว่าการเป็น CEO นะครับแตกต่างจากการเป็นเซลแมนยังไงนะครับเราซื้อราคาต่างกันยังไงบ้างนะครับตรงนี้นะครับที่คุณจะต้องทำความเข้าใจก่อนนะครับ โอเคหลังจากนั้นนะครับข้อที่2ก็คือเข้ากลุ่มเรียนรู้นะครับให้ครบนะฮะ5กลุ่มนะครับ5กลุ่มมีอะไรบ้างนะครับ5กลุ่มมีอะไรบ้างนะครับผมมาสรุปให้ตรงนี้นะครับ5กลุ่มก็คือจะมีตัวนี้นะครับ advertising นะครับการทำการตลาดการยิงแอดโฆษณาอะไรพวกนี้นะคุณมาเรียนในกลุ่มนี้ได้เลยนะครับการทำ personal branding การจัดโปรไฟล์ Facebook ของตัวเองยังไงให้น่าสนใจนะครับคุณมาศึกษาในกลุ่มนี้ได้นะครับหลังจากนั้นนะครับ skill set ก็เป็นพวกการใช้เครื่องมือนะครับการใช้เครื่องมือต่างๆนะครับทั้งในโทรศัพท์ทั้งใน จอคอมพิวเตอร์เราจะต้องใช้ยังไงนะครับเรียกว่าเป็นทักษะในการขายพวกนั้นเป็นต้นนะครับ การปิดการขายนะฮะโอเคแล้วต่อมานะครับการเขียนคอนเทนต์นะครับการเขียน copywriting การเขียนแคปชั่นนะฮะคุณจะต้องทำยังไงบ้างมีวิธียังไงนะครับเบื้องต้นคุณอาจจะยังไม่ต้องคิดเองนะครับคุณเข้าไปดูในกลุ่มหรือว่าถามที่ปรึกษาของคุณนะครับเขาก็จะให้คำแนะนำว่าจะต้องโพสต์ยังไงนะครับแต่ว่าถ้าเกิดอยากรู้เทคนิคที่มันจะให้ติดตัวเราไปตลอดเนี่ยนะครับคุณเข้ามาเรียนรู้ในกลุ่มนี้นะครับก็จะมีวิดีโอนะครับเข้าไปเรียนย้อนหลังได้เลยนะครับและต่อมานะครับกลุ่มนี้สำคัญมากๆนะครับเรียกว่ากลุ่ม mindset นะครับกลุ่ม mindset เนี่ยจะเป็นแนวหลักคิดว่าทำไมถึงเกิด Droprich ขึ้นมาแล้ววัตถุประสงค์หรือเป้าหมายแนวทางธุรกิจของ บริษัท Droprich เนี่ยจะมีแนวทางไปยังไงต้องการช่วยเหลือคนยังไงแล้วเข้ามาซ่อม แก้ไขปัญหาให้กับผู้คนในสังคมยังไง แล้วทำไมนะครับ Droprich ถึงมีโอกาสเติบโตได้ในอนาคตเป็นอย่างมาก เราควรจะวางแผนธุรกิจของเรายังไงนะครับ อันนี้คือฟัง mindset จากบอสนะครับ ก็คือบอสกุมภาของเรานั่นเองนะครับ แล้วก็กลุ่มนี้นะครับเป็นกลุ่มคนใหม่นะครับ ก็อันนี้น่าจะเป็นกลุ่มแรกที่คุณเข้ามาแล้วก็เข้ามาอยู่เลยนะครับ ก็คือกลุ่ม New Gen นะครับ เข้าไปอยู่ให้ครบนะครับ แล้วก็เรียนรู้ให้เข้าใจนะครับ โอเคนะครับ แล้วก็อันที่3นะครับ อันที่3นะครับ อันที่ 3 ดูคลิปในกลุ่ม Mindset นะครับ แล้วก็กลุ่ม New Gen ให้ครบ 5-6 คลิปนะครับ บวกนะครับ จดบันทึกด้วยนะครับ เพื่ออะไร เวลาที่คุณฟังอย่างเดียวเนี่ยนะครับ สมองมันอาจจะไม่ได้จำนะครับ หรือจำก็แป๊บเดียวก็ลืมนะฮะ แล้วก็ที่สำคัญคือยิ่งเราจดเรายิ่งเข้าใจนะครับ ยิ่งเราจดเรายิ่งเข้าใจนะฮะ เพื่อที่จะได้เข้าใจไปทิศทางเดียวกัน ว่าเราควรจะวางแผนธุรกิจยังไง บางคนร้อนเงินนะครับ บางคนร้อนเงินเข้ามาก็เหมือนกับอยากขายของให้ได้ พอขายของไม่ได้ก็ออกไปก็เลิกทำนะครับ ทั้งที่จริงเนี่ยแก่นแท้แล้วก็วิสัยทัศน์นะครับ เป้าหมายสูงสุดของการทำงานใน Droprich เนี่ยนะครับ จริงๆเนี่ยมันเป็นการสร้างโครงข่าย User นะครับ ถ้าคุณสะสม User เอาไว้เยอะนะครับ คุณก็มีโอกาสทำเงินได้ในอนาคตนะครับ เพราะฉะนั้นคนที่หวังเป้าหมายระยะสั้นนะครับ อยากจะได้เงินภายใน 1 เดือน 2 เดือนเนี่ย พอไม่ได้ผลลัพธ์คุณก็จะรู้สึกท้อนะครับ จริงๆ อยากให้มองยาวๆนะครับ ตัวนี้นะครับจะวางสรุปไว้นะครับในตัวกลุ่ม Mindset นะครับ ส่วนกลุ่ม New Gen นะครับก็จะเป็นกลุ่มคนใหม่นะครับ ก็อาจจะมีพูดถึงเรื่องนี้เอาไว้บ้างนะครับ กลุ่ม New Gen ส่วนใหญ่ก็จะพูดถึงเรื่องแผนธุรกิจเป็นหลักนะครับ โอเค เดี๋ยวผมจะพาเข้าไปดูในตัวอย่างนะครับ ตอนนี้ผมพาเข้าไปในกลุ่ม Mindset นะครับ ตัวนี้นะครับ ตัวดูทั้งหมด 32 ตัวเนี่ยนะครับ คือในเนี้ยคุณเข้าไปไล่ดูให้หมดเลยนะครับ ประชุมครั้งแรกบริษัททำอย่างไรถึงจะมีรายได้ 10 ล้านพวกนี้นะครับ คุณไล่ดูให้หมดเลยนะฮะนี่นะครับ ไล่ดูให้หมดเลยนะครับ ไล่ดูแล้วก็ทำความเข้าใจนะครับ จดไปด้วยนะครับ อันนี้คือในกลุ่มแรก ผู้ใช้ Droprich คือราชาอะไรพวกนี้นะครับ คุณเข้าไปดูนะครับ ไปไล่ดูให้ครบนะครับ แล้วที่สำคัญก็คือว่าเวลาที่คุณเข้าไปในกลุ่มแต่ละกลุ่ม ให้คุณมาตรงนี้นะครับ ปุ่ม 3 ปุ่ม กดไปทีหนึ่งนะครับ แล้วก็แถบข้างล่างเนี่ยนะครับ มันจะมีคำว่าปักหมุดนะครับ ให้คุณกดตรงนี้จิ้มไปทีหนึ่งนะครับนี่นะครับ ให้คุณกดตรงนี้จิ้มไปทีหนึ่งนะครับ มันก็จะมาอยู่แถบบนๆอย่างนี้นะครับสมมติผมออกมานะครับมันก็จะอยู่แถบบนอย่างนี้ เวลาที่เรามีกลุ่มเยอะๆแบบที่ผมมีอยู่เนี่ยนะครับ มันก็จะได้เลือกหาง่ายๆนะครับ อันนี้ก็เป็นอีกวิธีการหนึ่งที่จะแนะนำกันนะครับ นี่คือเทคนิคทั้งหมดที่อยากจะเอามาบอกกันนะครับว่าการเป็น CEO แล้วนะครับก้าวแรกเราควรทำอะไรบ้างนะครับ ก็คือข้อแรกนะครับ ฟังแผนธุรกิจให้เข้าใจนะครับ อันที่ 2 ก็คือว่าเข้าเอาตัวเองเข้าไปในกลุ่มเรียนให้ครบทั้ง 5 กลุ่มนะครับ อันที่ 3 ก็คือว่าดูคลิปบอสนะครับในกลุ่ม Mindset แล้วก็กลุ่ม New Gen ฟังเรื่องแผนธุรกิจให้เข้าใจแล้วก็จดด้วยนะครับ หลังจากนั้นคำตอบทุกอย่างอาจจะอยู่ในคลิปพวกนี้นะครับที่คุณสงสัยถามโน่นถามนี่ที่ปรึกษานะครับ เพราะบางทีอธิบายไปคุณก็อาจจะยังไม่เข้าใจนะครับ เมื่อทำครบ 3 ข้อนี้แล้วขั้นตอนต่อไปจะเป็นอะไร เดี๋ยวผมจะทำคลิปมาบอกกันอีกทีหนึ่งนะครับ